สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV สุดพรีเมียมที่หลายคนรอคอยการอัปเกรดในปีนี้นั่นก็คือ All New Isuzu MU-X ปี 2025 รถ SUV 7 ที่นั่งยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และความปลอดภัยที่เหนือระดับบอกได้ เลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ขับสนุกใช้งานได้ทุกวัน และยังดูภูมิฐาน MU-X คันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณครับ เริ่มต้นจากภายนอกก่อนเลยครับ MU-X 2025 มาในลุคใหม่ ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีความหรูหรา ผสมผสานกับความแข็งแกร่งแบบ SUV แท้ๆ ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าแบบใหม่ ที่ออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบ Bi-LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายตัวถังด้านข้างดูสะอาดตาแต่แฝงด้วยความสปอร์ตล้ออลลอยลายใหม่ ขนาด 20 นิ้วในรุ่นท็อปเสริมลุคให้ดูเท่และทรงพลังด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่เช่นกันครับ โดยเป็นแบบเลดที่ให้ความรู้สึกทันสมัย และเรียบหรูมากยิ่งขึ้นโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ MU-X รุ่นใหม่นี้ดูลงตัวและตอบโจทย์ทั้งผู้ชาย และผู้หญิงที่อยากได้รถครอบครัวที่ดูดี ไม่ตกเทรนด์มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้างครับ Isuzu MU-X 2025 ยังคงมา พร้อม 2 ทางเลือกเหมือนเดิมคือเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตรที่ผ่านการปรับจูนใหม่ ให้มีความแรงและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น รุ่น 1.9 ลิตร มีกำลังอยู่ที่ประมาณ 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรขับขี่ในเมืองได้สบายไม่อืด ในขณะที่รุ่น 3.0 ลิตร ก็ยังคงไว้ซึ่งพละกำลังที่เหลือเฟือมีกำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแรงบิดเยอะๆเพื่อการเดินทางระยะไกล หรือการลากจูงครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตอบสนองได้ลื่นไหล ดีขึ้นจากรุ่นก่อนพร้อมโหมดการขับขี่แบบ เร็ว TRONIC ที่สามารถควบคุมเกียร์ได้เหมือนขับรถสปอร์ตเลยทีเดียวแล้ว ภายในหลักเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่า MU-X 2025 มีการยกระดับห้องโดยสาร ให้หรูหรา และสะดวกสบายยิ่งขึ้น ใช้วัสดุแบบ soft touch และหนังคุณภาพสูงตลอด ทั้งคันการจัดวางงอภายในเน้นความโปร่งโล่งเบาะนั่งทั้ง 3 แถวออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระมากขึ้น โดยเฉพาะเบาะแถวที่ 2 ที่สามารถพับแบบ 60 40 ได้อย่างง่ายดายเพื่อให้คนเข้าแถว 3 ได้สะดวกเบาะแถว 3 เองก็ไม่น้อยหน้ามีพื้นที่วางขาสำหรับผู้ใหญ่ได้นั่งแบบไม่อึดอัด ดครับในรุ่นท็อปยังมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าเบาะคนขับมีระบบระบายอากาศ ซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆของบ้านเราอย่างมาก ในส่วนของเทคโนโลยี MU-X ใหม่ ก็ติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ถึง 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมจาก Dynamic Surround Sound ลำโพง 8 จุดที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อ Isuzu Connect ที่สามารถดูข้อมูลรถผ่านมือถือได้ทั้งสถานะน้ำมันการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา และการติดตามตำแหน่งของรถเพิ่มความอุ่นใจให้เจ้าของรถในทุกๆ การเดินทาง มาถึงเรื่องความปลอดภัยครับ Isuzu MU-X ปี 2025 ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ที่ฉลาดและแม่นยำมากขึ้นมีทั้งระบบเตือนการชน ด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้กลับเข้ามาในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยรถและกล้องรอบคัน 360 องศา ที่ให้มุมมองแบบ Bird Eye View เพิ่มความมั่นใจในการจอดรถ หรือขับในที่แคบครับถุงลมนิรภัย ก็ให้มาแบบจัดเต็มสูงสุดถึง 7 จุด ด้านราคา Isuzu MU-X 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1220 xxx บาทสำหรับรุ่น 1.9 ลิตร และไปจนถึงประมาณ 1 6 20 xxx บาทสำหรับรุ่น 3.0 ลิตร 4WD รุ่นท็อปสุด ซึ่งถ้าเทียบกับออปชั่นที่ให้มาแล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่า และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนที่มองหารถ SUV สำหรับครอบครัวที่มีครบทั้งดีไซน์ความปลอดภัย และเทคโนโลยีแล้ว ถ้าเทียบกับคู่แข่งหลายอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest หรือแม้แต่ Mitsubishi Pajero Sport MU-X จะโดดเด่นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันความทนทานของเครื่องยนต์ดีเซล และค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่าในระยะยาว ในขณะที่ Fortuner จะได้เปรียบในเรื่องของชื่อเสียง และภาพลักษณ์ที่ดูหรูหรา Ford Everest อาจได้เปรียบในเรื่องสมรรถนะ และระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัย ส่วน Pajero Sport ก็ยังคงเป็นรถที่ขับสนุก และราคาไม่แรงมาก แต่ถ้าคุณต้องการรถที่ลงตัวทุกด้านขับแล้วสบายใจประหยัดเชื่อถือได้ และมีศูนย์บริการทั่วประเทศ MU-X ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณาที่สุดครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความคุ้มค่าใช้งานได้รอบด้านไม่ว่า จะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกล หรือจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด MU-X 2025 คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ครับ ทั้งด้านความสบายความปลอดภัย และราคาที่จับต้องได้มากกว่าที่คิดหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆ และรีวิวเด็ดๆ แบบนี้แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ